อ๋อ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 จังไหนอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่ใช่ที่ไหนเนี่ยแล้วไอ้ปืนข้าวโพดแมนกวีนอ่ะ เฮ้ยไอ้ปืน ไอ้ปืน ไอ้ปืนไอ้กวีนไอ้กวีนข้าวโพดแมน ข้าวโพดแมนข้าวโพดแมนโอ้โหโอ้ยหลังจะโอ้ยโอ้ยหลังจะหักโอ้ย โอ้ยหลังอ่ะโอ้ยเจ็บหลังอ่ะ โอ้ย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 เจ็บโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โอ้จังไหนอ่ะ โอ้ว้าวเข็มฉีดยานี่หว่าว้าวเข็มฉีดยาดิโอ้โหนี่เป็นเข็มฉีดยาเพิ่มเลือดนี่หว่าโอ้โห เออเว้ยอะไรเหงาอ่ะมันแค่เข็มฉีดยาไงต้องการปืนอ่ะอืม อืมไอ้ปืนอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวสมชายโอ้ ว้าวไอ้ปืนนี่ไงว้าวโอ้โหได้แกล้งแกแล้วได้แกล้งแล้วนี่แน่ อะไรของเองเนี่ยเอ้าเอ้าปลาเบาหน่อยนี่เจอดิ เฮ้ย ว้าวโอ้ยโอ้โอ้โอ้ไอออกไปดิว้าว ไอ้ไอ้นี่เนี่ย ไอ้นั่นอะไรเนี่ย เขียนฉีดยามาเพื่อ ไอ้สมชายแก้วไปนะของแกเอาไปว้าว ไอ้ไอ้นี่เนี่ยโอ้ยเป็นไรเนี่ยฮะบ้าหรือเปล่าเตะเองขาหักโอ้ยบ้าจริงๆเลยจะไม่อยากคุยกับคนบ้าโอ้ เบื่อจริงเลยทำไมรู้สึกว่ามันเงาเงาก็ไม่รู้อะ เหงาไหมมันมีรู้สึกเงาเงาอะ ตอนนี้รู้สึกเงาเงาอะเนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ยจังไดอะ What the heck เออ ว้าวขวานนี่ว่าโอ้ อืมแล้วฉันแล้วฉันทำอะไรได้เนี่ยไอ้ขวานเนี่ยอืมไอ้ที่รู้คือ แล้วฉันถือเพื่ออะไรเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันนะเฮ้ยจังอะอุ้ย What the heck โอ้ว้าวมีสามบล็อกเหรอเนี่ยโอ้ว้าว เฮ้ย ต้องเราต้องใช้ขวานฟาดมันเฮ้ยจะว่ากันนะ ตรงนี้เออนี่แน่ เฮ้ย โอ้โหบล็อกไม่พังเลยเอ้ยอะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่เกม Minecraft นี่หว่านี่มันเกมอะไรครับเนี่ยนี่มันเล่นไฟกาวไม่ใช่ Minecraft เอ้ย ไอ้ไอ้สมชายไปไหนเนี่ย โอ้ยสมชายตายนี่หว่า สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับโค้ชแมนโอ้คือว่าผมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ขวานนี่เหรอครับเนี่ยอืมผมคิดว่าขวานที่ใจบาดหลังผมนะครับเออช่างมันเถอะครับ โอ้สวัสดีครับคุณปื้นแล้วคุณสมชายแล้วครับอ๋อสมชายอ่ะฉันเตะไปนู่นแล้วแหละอ๋อ เอาไปบ้านเฮ้ยโอ้ยไอ้สมชายนี่โอ้ก้าวร้าวนี่นายเฮ้ยปากเว้ยฉันจะนอน ได้ได้เอาดิไปเกณฑ์ผมชายนี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้โคตรไอ้สมชายเอ้ยโอ้ย ผมไม่รู้สึกเลยครับเออใช่ไม่อามตะไอ้ที่รู้คือ เอาไป เอาไปเอา นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า หงอยดิฮ่าโอ้ยกากเอ้ย อ้าวฉันก็มาแล้ว เอ้าสมชายแกตายใช่เหรอเออฉันเกิดใหม่ทำไม เอ้ยอีบ้าเอ้ยเอาเข็มฉีดยาไปกิน เอาไปไหนอ่ะไอ้กากอุ้ยอุ้ยมีขวานด้วยออกมาดิ เฮ้ยยายสมชายไปเปิดเจอนี่แน่เออเฮ้ยยา เออเออ เออนี่แน่ ทำไมฉันยังช้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม ไม่บอกเดิน slow motion ไม่บอกหัวโขกด้วย ว้าฮ่าไอ้กากสมชายเอ้ยโง่พอนะตาเอียงด้วยอ่ะ โอ้ยไอ้เปิดดิฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้เปิดเดี๋ยวจะเตะหน้าหายเลยก็มาดิครับก็มาดิครับเตะก็จริงอ่ะอ๋อดิได้แหละว้ายเตะมันจะเตะแล้วอันนี้ต่อยแล้วอุ้ยปืนคุณปืนครับคุณปืน เอ้าเอ้าเขามาแบบไหนอ่ะ เออผมไม่รู้ครับผมก็อยู่ดีก็เกิดมาเลยครับ อ้าวเหรอเออจะมาเดี๋ยวแล้วไอ้ปืนตายแล้วทำไงดี เออไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยใครก็ได้ช่วย ช่วยจะโอ้ยอะไรอ่ะ เว้ย โอ้คุณปืน ว้าวหายไปแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยครับคุณปืนหายไปแล้วครับ เฮ้ยโอ้โอ้จะเกิดใหม่แล้วโอ้คุณปืนมาแล้วเย้ไอ้ปืนมาแล้วเอ๊ะฉันรู้สึกว่าเกมนี้รู้สึกว่าเหมือนโดนบังคับไงไม่รู้อะฉันก็ว่าอะไรปืน เออมันแปลกๆดูที่ฉันเกิดมาเออเออ เออน่าคืออะไรอะเออไหนเออ ว้าจริงด้วยคืออะไรอะ มันกลมนั่นคืออะไรอะเออเออเออกล้องขยับได้ไงเออ อ้าวมุมกล้องเออมุมกล้องกลับมาดิกลับมากลับมา เฮ้ยไปไหนเฮ้ยกลับมา เฮ้ย เฮ้ยกลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนเฮ้ยโอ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 ้ยอือหือบล็อกตั้งเลยเอ้ยสะดุดทีบล็อกตั้งเลยโคตรเทพอะครับโอ้ยโอ้ยเออเอ้ย โอ้ย ไอ้บ้านไอ้บ้านไอ้บ้านเปิดตายว้าวไอ้บ้านตายว้าว โอ้ยแกนะแกไอ้พูดเล่นไอ้พวกบังคับเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นอะไรอยากรู้นานนะเฮ้ยจับมันก่อนเอ้ย เอ้ยเฮ้ยเอาบล็อกมาดิ เออ อ่าเอาบล็อกมาเอาบล็อกมาเอาบล็อกมา เออไอ้บล็อกไปนี่มันกระดาษไม่เอาเอาบล็อกเอาบล็อกเอาบล็อกอ่ะไม่เอาเด้นี่มันกระดาษฉันปีไม่ได้ต้องการบล็อกสองอันสองบล็อกอ่ะ เออดีมากดีมากเออมันหนึ่งขอตอบก่อนเออเออบล็อกบล็อกไปนู่นแล้ว บล็อกบล็อกไม่ได้บล็อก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  อ่าอ่าได้แล้วเฮ้อต่อชั้นหนึ่งประมาณนี้อ่าฮ่าได้แล้ววู้ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยบล็อกล่วงเลย อะไรอะไรเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ประมาณนี้นะเออโอ้ยปื๊ดเป็นขี้แล้วโอ้ยไอ้ปื๊ดเอ้ยปื๊ดเออเอาเอาเอาไอ้ปื๊ดหายว้าวเออช่างมัน เออ เออเออ โอ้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 ยไอ้มันบาดในขานี่เนี่ยว้าว โอ้อ้าวอ้าวว้าวว้าว อ้าว โอ้คุณสมชายครับเอาแล้วแล้วเอาสมชายกับปื๊ดเออไปไหนแล้วครับเออเออน่าคืออะไรครับแล้วอันนี้บล็อกต่อเลยครับเนี่ยอืม อืม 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 อ๋อ สมชายจะต่อวันนั้นนะครับเนี่ยไหนพอดูหน่อยครับอืมน่าจับจัง เออเอ้ยไม่จับดีกว่าครับผมคิดว่าผมน่าจะปล่อยไว้เลยครับอืม โอ้ย โอ้โอ้เอ้ยครับผมนายฉันเกิดฉันเกิดมาแล้ว โอ้คุณสมชายเกิดแล้วครับแล้วแล้วคุณปื้ดครับเออเดี๋ยวฉันไม่รู้เออช่างมันเถอะครับแล้วไอ้ แล้ววงกลมนั่นคืออะไรเหรอครับนั่นน่ะบนนั้นนะครับ อ๋ออันนั้นฉันไม่รู้เหมือนกันอ่ะฉันจะกำลังจะต่อบล็อกขึ้นไปหยิบมันเนี่ยคืออะไรอยากรู้มานานแล้วเออ มันเข้ามา โอเควันนี้นะ เออว้าอ๋อเสียงอย่างไหนอ่ะว้าวเขาหายไปแล้วว้าวโอ้โอ้ เออเออช่างมันไม่เป็นไร เออเออเฮ้ยเฮ้ยก้อง เออจากไหนอ่ะ ว้าว เออ วู้ อ่ะ เออโอ้ เอ้ยก้องก็มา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  ก็มาก่อนก็มา ก็มา เออเอองั้นแหละเออเออเออเลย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 อยู่ตรงตรงฉันหน่อยสิเฮ้ยเกือบลงแล้วเกือบลงเฮ้ยเกือบลงแล้วโอ้ เออโอเคตรงแล้วเออโอ้ โอ้ยเออเออ โอ้ย โอ้ย เอ้ยแกทำบ้านะบอกฉันร่วมเลยเนี่ยโอ้ยต่อใหม่เลยต่อใหม่เลยเอองั้นแหละเออ ป่าให้มันฟรีซด้วย เอองั้นแหละเออ อ่าได้แล้วฮะเออเอ๊ะ มาละเออเฮ้ยอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงเออเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรอย่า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 เฮ้ยจะย้ายทำไมโอ้จับได้แล้วเอ้ยเออ เฮ้ยไปจะจับมันดิเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยโอ้เขาจับหน่อยก็ไม่ได้โอ้หัวเลยไงนั่นแฟนนายเหรอหัวเหรอเฮ้ยฉันขอจับหน่อยดิ เนี่ยอยู่เฉยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าดิโอ้จับได้แล้วเชียวเฮ้ยอย่าโอ้ยโอ้ย ไอ้นี่นี่ค่อยจะจับบ้างดิไม่ได้โว้ยฉันไม่ให้จับโว้ย อยู่นี่แหละอืม ฮะฉันอัดคลิปเว้ย โอ้ยอัดคลิปอะไรอ่ะอยากจับเฉยเออเออไอ้นี่ ขึ้นมาตลอดเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะฉันไม่ตายอ่ะโอ้ยไม่ตายเหรอเอากระดาษไปกินเออ <laughs> เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดฉันไม่ตายนะโว้ยจะเกิดใหม่ได้โว้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับเฮ้ยเฮ้ยไอ้อย่างอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไปหนึ่งอะไร เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับอย่าจับเฮ้ยฉันไม่จับแล้วฉันไม่จับแล้วฉันไม่จับแล้วมันเป็นของไร้สาระ เอ้าว่างยังไงอ่ะเป็นของคลิปเลยเนี่ยไม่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 ฉันสนใจอันหนึ่งเออ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่เอาใหม่ เออหนึ่ง หนึ่งสองสามเฮ้ยเออ โอ้ยโอ้ยไม่ได้เว้ย อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อ มันทำได้มันดึงได้นะไหนดึงดิ อ๋ออ๋อดึงไม่ได้ เออ เออเออคืออะไรเนี่ยเออเออเอ้าเฮ้ยอะไรคืออะไรอะไรขึ้น มาเออเป็นขอกดดิก่อน เออ เออปีบเฮ้ยกดถึงยังไงอะฮ่าเป็นไงนี่เอาบล็อกมานี่ ปีบอ้าฮ่า เฮ้ยอะไรเนี่ยกดกดกดเออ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  ปีบ ว้าเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยปิดเลยอ้อดีมากโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรฉันสามารถนี่ได้นี่ นะเปิดดิ เออเอาเปิดไม่ได้เปิดดิ อ๋อโอ้ได้แล้วกดออกดิเฮ้ยอย่าเฮ้ยอะไรเนี่ยไอ้ตรงชายโอ้โหกดอะไรเนี่ยโอ้โหค้างเลยเมื่อกี้ โอ้ก็อยากกดอ่ะเออ ขอกดใหม่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ออกไปไปไปโอ้ยขอกดขอกดเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้ไอ้สมชายไอ้สมชาย โอ้ยไอ้สมชายโอ้โห ไอ้นี่นี่สมชายนี่มึงโบไม่เบาเนี่ยโอ้ก็อยากลองของอ่ะอุ้ยอันนี้น่าจับเลยอ่ะขอจับเลยไม่ให้จับ เฮ้ยขอจับเลยเฮ้ยไม่ให้จับอืม โอ้อะไร จับดิจับดิไม่เออไม่ให้จับไม่ให้จับเฮ้ย ไม่ให้จับเลย เฮ้ยเอากล่องเหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยไอ้ต้องเฉย อ่าไม่ไงเหรอเออนี่เนี่ยโอ้ยโอ้โอเคชนะปะโอ้อาชิตโอ้โอ้โอเครอดเลยโอ้เจอแน่ไอ้คนนี้นี่อะไรเอาอะไรกันอ่ะจับดีจับดีไม่จับโว้ยไม่จับโว้ยเออจับดอกไอ้กากเฮ้ยเอาดิดีกว่าดิฮึบเฮ้ยอย่าเอ้ยฮึบฮึบไอ้ไอ้นี่นี่อุ้ยเปิดทำไมเอ้ยอยากเปิดอ่ะมีปัญหาปะเนี่ยเดี๋ยวเปิดนี่เลยปึ๊บเฮ้ยอย่าเปิดจะเปิดจะเปิดเอามันดิไอ้จับหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามามาเฮ้ยโอ้ยไม่ให้จับไม่ให้จับเฮ้ยกดออกนี่เนี่ยไอ้ไอ้สมชายอืมอ่าเป็นไงล่ะเออไอ้กากเอ้ยเฮ้ยปุ่มอะไรเฮ้ยน่ากดจังเลยอ่ะลองกดดิเฮ้ยปุ่มอะไรนี่อ่ะอ้าวอ๋อไม่น่ากดเลยสมชาย <laughs> บอกแล้วอย่ากด <laughs> เออ <laughs> สมใครเนี่ยเอาไปดิเออเว้ยอืมอ่าฮะโอ้ยโอ้ยโอ้เมื่อกี้เกิดขึ้นนะเปล่าเมื่อกี้นายเผลอกดลบนะเนี่ยเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยเอาเอาเอากดกดเอาออกมาดิเอออ๋อมันคือปุ่มไอ้นี่เหรอปุ่มลบตัวละครเหรอเออก็จะเรียกไงดีประมาณนั้นเออใช่มันอ๋อโอเคโอ้แล้วอยากเห็นเออเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแต่เฮ้ยปุ่มไล่สีปุ่มอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ยไอ้ไอ้สมชายจะกดอยู่ทำไมฮะโอ้โหคนกำลังพากคลิปอยู่อ้าวจะรู้ไหมเดี๋ยวนะปุ่มอะไรน่ากลัวจังเลยอ่ะปีบเฮ้ยอะไรกันเฮ้ยไอ้สมชายกดทำไมเฮ้ยหัวเปิดกล้องดีกว่าปิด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 โอ้เอ้าอะไรอ่ะแกหมดไปนึงอยู่เฉยดิโอ้โหเฮ้ยเขากดดินี่แน่เฮ้ยเฮ้ยสมชายจะกดถ่ายรูปทำไมจะกดถ่ายรูปทำไมสมชายเอ้าจะรู้ไหมเฮ้ยปุ่มอะไรอะอะไรอะไรอะอุ้ยไอ้สมชาย